จ้า
ว่างนี่ลูกหลานแต่ว่าแม่สิบ่ได้จับหวยเจ้าได้แม่สิบอกแต่เรียน
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ค่ะ
จ้า
เสียงดังบ่น้อฟังชัดบ่น้อแม่
เออชัดอยู่ลูกหลาน
อ่า เป็นจั่งใดจ้า เข้าเรื่อยบ่ของแม่ลูกก็บ่ได้โทรหาเด้บ่หั้น
เออก็เขาอยู่ลูกหลานแต่ว่าอันแม่บ่ทันได้แม่บ่ทันได้อันจับคู่ให้เด้อแม่สิบอกเลขอันเด่นก่อน
ที่มาที่ไปมันแปลกๆยังไง
อ่า ของแม่ก็มันมันเข้าจักงวดแล้วเงื้อแม่
แต่ว่าก็เขาอยู่เรื่อยๆได้หัวต้องหันมันก็เขาลางสามหก
อืมสามหกมาตัวเก่าติบ่หั้น
แม่น
ตัวเก่าก็ถูก
<laughs>
บ่ได้โทรหากันเนาะบ่หั้นเนาะ
เออมันก็เขาอยู่เรื่อยๆ
อันที่ว่าร้อยงวดนี่มันมันเข้าตัวใดแม่ เข้าเป็นประจำ
อัน ลูกหลานงวดที่แล้วมันเรียกกันอมตะกันบ่ลูกหละ
โอ้สูตรอมตะติที่ว่าเข้าร้อยงวด
แมน
อืม
แล้วมันก็แม่นงวดนี่ก็ไม่ได้มันมันมีตัวใดแหน่
มันมันเข้าแบบจั่งใดแม่
ลูกหลานมันสิบ่ติดมันบ่ติดบนก็ติดล่างสินะ
อืม มันสิมาตัวหนึ่ง
แม่นมันสิอันมันสิเป็นเลขติด
อ่า
แต่ว่างวดนี่มันต้นที่เก่าก็แปดได้หนูแต่ว่าแม่แม่ให้บนล่างนี่แม่ให้แปดแปดเลยแม่ให้แปดเลย
วิ่งบ่จ้า
แม่นแม่นแต่มาตราสองสองสูตรนี่มันแบบมันชนกับสิแปดกับเก่านะ
อ๋อ
เพราะว่าเลข
แปดกับเก้า
เลขเลขเก่านั่นที่แม่ก็เรียนเพราะมันเป็นมันติดดับนะ
จ้า
มันติดดับอยู่
แปดกับเก้าเนี่ยเราเอาไปวิ่งได้เลยบ่แม่
จ้าจ้าได้เลยแต่ว่าแม่แม่เรียนสิแปดเด้อบนล่าง
อืม บนล่างเด่นแปดบ่จ้า
จ้าเด่นแปดล่องล่องล่องเก่านะ
จ้า เคยเคยหลุดบ่จ้าแม่เลขวิ่ง
บ่บ่ลูกหลานบ่หลุดบ่หลุดตอนนี้ก็สุดตัวแรกมันก็จะมันก็ได้ร้อยสามสามสิบหกตอนนี้ร้อยสามสิบหกงวด
อืมจักงวดก่อนจ้า
สูตรสองเนี่ยมันร้อยสามสิบสูตรที่แล้วมันร้อยมันร้อยสามสิบหกเพราะว่ามันมันแม่เฮ็ดไปได้แม่ก็เขียนใบเขียนใบจังซี่แหม
ร้อยสามสิบหกงวด
จ้าก็ร้อยสามสิบมันสิเป็นอมตะบนล่างแต่ว่ามันสิมีซีโต้ฮักก็ต้องเอาตัวส้นกันจังซี่แหม
จ้า โอ้ยอยาก
แต่ว่ามันส้นมันต้องมา
อยากไปเรียนสูตรนำเด้เนาะ
โอ้ยแม่เรียนกับบ่ยากแล้วล่ะแม่บอกโทรศัพท์ก็ได้แล้วล่ะ
โว้ยปึกบ่เข้าใจละแม่
เข้าใจเข้าใจแม่บอกก็เข้าใจเลยคัน เอฟ ซี ผู้ใดอยากได้ก็โทรมาเลยแม่สิบอกแม่บ่หวง
โอ้
แต่ว่าเอาไปจับเอาเอาไปจับเอาเองเอาไปจับก็เหล็กเรียนเจ้าของคันนี่เหล็กของเจ้าของเหม็นแม่นแล้วมาจับไปเลยบ่พลาด
จ้า จ้า
เพราะว่ามันเป็นอมตะเลยนี่มันร้อยสามสิบกว่างวดนั่นแหละ
จ้า สูตรออกมา
บอกบอกคนเลยผู้ใดคนจากใดอีแม่อันแต่อีแม่บ่หวง
จ้า
แต่อันกับลูกลูกจะได้แม่บอกให้ก็ได้เดี๋ยวนี้บ่ยาก
อืมมันเป็นจั่งใดดอกแม่
อุ้ย ตัวตัวตัวที่แล้วสิไม่ต้องเสียลูกละ
จ้า
ร้อยอันสมมติว่าเอาอันเลขบนสามตัวนะเลขเลข สมมติงวดที่แล้วมันออกหกแปดเจ็ดใช่ไหม
จ้า
เออวันนี้ลูกลูกเขาสิบบนนั่นบวกบวกกันสองเทือ
สิบบน
เออบวกบวกสองเทือมันมันก็ได้สิบหกมันบ่แปดสองสิบหกมันบ่
ค่ะ
แม่นวันนี้ลูกลูกก็เขียนเลขของแบบก็เอาหน่วยบนนั่นหน่วยบนเลขเจ็ดนั่นก็สองเทือมันก็เป็นเลขสี่ วันนี้ลูกลูกก็เขียนเลขหกกับเลขสี่ไว้วันนี้
อืม มันก็สิเป็นเลขวิ่งบ่จ้า
เออ บ่บ่อันนี้แม่ที่บอกสูตรมันไง
จ้า
เออวันนี้มันก็สิหกสี่แล้วแม่นบ่วันนี้ลูกลูกก็เอาสิบล่างมาบวกอีกตัวหนึ่ง บวกกับ
อืม
เขียนไว้หกสี่สามนี่สิหน้าลูกหลานเขียนไว้
จ้า
เออวันนี้วันนี้ก็ลูกล่องบวกบวกกันเดี๋ยวมันมันเป็นเท่าไหร่บัดนี้ หกสี่สามมันบวกบวกเป็นเท่าไหร่
เป็นสิบสาม
เออสิบสามบัดนี้ลูกลูกก็เอาสามมาบวกสองอีกเทื่อ
อืม
สามบวกสองเป็นหามันบ่
จ้า
เออเป็นหาแล้วบัดนี้ เลขเด่นต้นแล้วนี่มันสิเป็นเลขหาเด้
อืม
เออบัดนี้หาไปลูกลูกก็เอาหามาบวกสองอีก
ค่ะ
ก็เป็นเจ็ดแม่นจะบอกลูกเป็นเจ็ดแม่นบ่
ค่ะ
แปดบัดนี้ก็มาบวกหนึ่งบวกหนึ่งมันก็เป็นแปดเป็นเก้าห้าเจ็ดแปดเก้าสูตรแรก
อ๋อโอ้เป็นตาลึกซึ้งอยู่ดอกอัน
เออ
เอฟ ซี ท่านใดอยากเรียนก็จั่งโทรไปเนาะแม่
แม่นอีแม่บ่หวงเลยมาเอาเลยแม่บ่เคยหวง
ค่ะ แม่อยู่ทางใดคะนี่
แม่จะที่จะเกิด
โอ้ไปเรียนได้ เอาเอาที่
มาเรียนได้เลยโทรโทรมา
เอาที่แม่คัดมาแล้วดีกว่าเนาะเอาสูตรร้อยสามสิบหกงวดนี่ล่ะแม่
แม่น เออนี่ละสูตรแรกก็บอกคนแม่นี่ค่ะเพิ่นสิเอาหมดทุกคนน่ะบอกคนบัดหาเพิ่นบ่มักนำแม่แต่เพิ่นจับเอาเด้อสูตรแรกมันสิมีห้าเจ็ดแปดเก้าเด้อลูกเด้อร้อยสามสิบร้อยสามสิบหกงวดห้าเจ็ดแปดเก้า
จ้า เด็กรักมันบ่
แม่น เลขเด่นมันแน่ มัน มันจะมีสี่ตัว
จ้า จับคู่มีบ่
วันนี้สูตร ฮะ
มีจับคู่ไปไปแม่
ยังยังแม่แม่ว่าจะจับคู่แต่ว่า วันนี้วันวันนี้สูตรสองนี่ลูกหลานบอกบอกคนแน่หกแปดเก้าศูนย์เด้อสูตรสอง
ศูนย์สองหกแปดเก้าศูนย์
นั่นแหละ นั่นแหละก็ปัญหา เอฟ ซี เพิ่นอยากอยากเพิ่นมาไปเพิ่นไปหาเหล็กเพิ่นมาใส่เอา แต่ว่าให้รุดบ่รุดบอกเอาเพิ่นกับเขาล่างมันสิมาเลย
อืมอ่ะจับคร่าวๆไว้บ่มีบ่แม่ค่ะ
ลูกหลานแม่แม่ก็บ่อยากท่านอันนี้เพิ่นใดแม่บ่มั่นใจเพราะว่าต้องเอา
เดี๋ยวไปตามอีกรอบนึง
เอาเรียกดับเรียกหยังมาตัดจังซี่นะลูกหลานก็เอา
อืม
เอาสิบเอาหน่วยจังซี่มาเบิ่งก่อนจังซี่แหม
จ้า เอาเด่นๆไปเลยเนาะแปดกับเก้าเนาะ
แม่นแต่ว่า แต่ว่าแม่เด่นที่ ที่แปดนั่นแหละคันคันสูตรบ่อันนี้แหละพอมันต้นแปดกับเก่าจังซี่แหม
จ้า จ้า แม่ว่าฝันดีบ่งวดนี่
แต่ว่า โอ้ยงวดว่าหันมัน ก็แม่สิกล้าซื้อหลาย มันต้องกับเลขอันแม่ไปตัดลูกนิมิตแม่เจ้าลูกนิมิตสามหมื่นนั่นแหละ
โอ
บัดนี้มันมามันมันมันมาตรงกับเบอร์มีดแม่ไง
้ จ้า
เบอร์มีดแม่สามหกอะนะ
จ้าแม่ก็ได้ซื้อถือหลายปานใด
เออบัดนี้ อันกะก็ได้คนอยู่ดอกลูก
ค่ะ
กะ กะที่นะสิบาทแม่นบ่อันมันจ่ายเต็ม
อืม
แต่ว่า
บ่มีข่าวข้าวบ่แม่งวดนี่
อันแต่ว่าของเก่า
ว่าได้หยิบลอตเตอรี่ก่อนบ่มีข่าวข้าวบ่
ฮะ โอ้ยลูกหลานแม่บอกกล้าดอกล่อล่อแม่อีกมื้ออื่นเดี๋ยวแม่โทรกลับ
มื้ออื่นเนาะ
แม่น
มื้อนี้เอาเลขวิ่งไปก่อนแปดกับเก้าเนาะ
จ้าแต่ว่าเด่นแปดเด้อลูกเด้อแต่ว่าเพิ่นเพิ่นมักโตซีโตที่แม่บอกไว้ก็แล้วแต่
จ้า
เอฟ ซี แต่ว่าถ้าผู้ใหญ่อยากได้สูตรก็ให้เบอร์เพิ่นไปโหลดลูกแม่บ่หวงเลย
ค่ะค่ะค่ะ
บอกเบอร์เพิ่นเขาเขาสิไปเบิ่งช่องเจ้าหลายๆเด้อเด้อบอกบอกว่าโหลด
มื้ออื่นจั่งสิจับคู่ให้เนาะค่ะเนาะ
จ้าเดี๋ยวให้แม่เอาเหล็กอันอันเอาเหล็กดับเหล็กหยังมาตัดก่อนนะสินะ
อืม
เพราะว่าต้องต้องเอาประมาณบ่เก่าหรือสิบสูตรนี่ได้ลูกหลานมาส้นกันก่อนนะสินะ
จั่งค่อยสิได้เนาะ
แม่
ค่ะ เดี๋ยว เอฟ ซี พิมพ์รอไว้ก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ
จ้าจ้าบอกแต่
แม่นางร้อยสามสิบหกงวดเขาร้อยสามสิบหกงวดพุ่นบ่แม่
เรียนเพิ่นไปก็ได้ลูก จ้าร้อยสามสิบหกงวดมันบ่ติดบนก็ติดล่างแต่มันบ่หลุด บ่เกินสี่
บ่เกินสี่คู่
แม่
อืม
บนล่าง
บ่งั้นจนได้ไปเป็น ไปอิหยังก็ตัดลูกนิมิตบ่ลูกละสามหมื่นได้ติ
เออแม่มันตัดลงนี่บัดนี้ ไม้เหลี่ยมมีดแม่มันก็ตรงกับกับสูตรคำนวณแม่แม่ก็เลยลูกมันโทรมามันว่าแม่เรียกมีดแม่เท่าใดมันน่ะแม่แม่ก็ว่าสามหกศูนย์ศูนย์แม่ล่ะมันว่า ศูนย์แม่ก็สามหกสามเก้านี่แม่แม่ว่ามันก็บ่กันเสือตัวมันก็ได้คนละ
อืม
สองแสนสามแสนอยู่ตัว
โอ้ มาได้หลายแท้สองแสนสามแสนได้ติลูกเต้าก็ได้
บ่ เขาเจ้ากล้าซื้อให้ลูกเขาจะเล่นแบบ เขาเจ้า ถามแม่แล้วเขาบอกไปเล่นจังซี่แหม
จ้า เจ้าเล่น
เขาจะมา
ตัวเดียวนี่บ่เขาเจ้าเล่น
นะ เขาก็ซื้อแม่นก็ซื้อได้เร็วก็ซื้อได้หลาย